สวัสดีครับ กราบสวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุก ทุกท่านเลยนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถ บรรทุก รถหกล้อ ทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาเบิ่งรถที่ อยู่ในอู่เฮา ในช่วงนี้นะครับ ผมอาจจะบ่บอกราคาเป็นบางคันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ ทางอู่เฮากะ เหลือรถ ที่พร้อมขายอยู่ บ่จักกี่คันนะครับ ส่วนมากตอนนี้ก็เหลือ ตำรวจรอเจ็บงานนะครับ เหลือตำรวจรอเจ็บงาน
ไม่บอกกัน
มาเบิ่งคันแรกกันเลยนะครับ มาเบิ่งคันแรกกัน
บ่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  อย่า
คันนี้เป็น NQR 150 แรงนะครับ NQR 150 แรง รถตัวนี้ปี 48 นะครับ รถตัวนี้ปี 48 พร้อมใส่งานแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน เครื่องดี คัสซีงาม สำหรับรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ 450,000 บาทนะครับ สำหรับ NQR 150 แรง ปี 48 ตัวนี้นะครับ
อย่าด้วย
ส่วนตัวด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังนี่เป็น NPR 115 แรงนะครับ NPR 115 แรงนะครับ วางเช่น ยูนิคนะครับ วางเชนยูนิค2 ตันครึ่งนะครับ วางเชนยูนิค2 ตันครึ่ง3 ปอก 2 ชักนะครับ พร้อมกับ สวิงนะครับ พร้อมกับสวิง15 ตันนะครับ ตัวนี้ผมก็เคยได้ลงรีวิวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมใส่งานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมใส่งานแล้ว รถตัวนี้นะครับที่ผมได้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 370,000 บาทนะครับ 370,000 บาท สำหรับ NPR 115 แรงตัวนี้นะครับ ก็ย้อนเข้าไปเบิ่ง ใน YouTube ก็ได้นะครับย้อนเข้าไปเบิ่งวิดีโอที่ผมได้อัดไว้ นะครับผมได้ลงไปแล้วนะครับ สำหรับ รายละเอียดโดยรวมนะครับของ NPR 115แรงตัวนี้นะครับผมได้ลงรีวิวไปแล้วก็ย้อน กลับไปเบิ่งกันนะครับ พร้อมใส่งานแล้วนะครับ เช่นทางอู่เฮาก็ได้สั่งไว้อยู่นะครับคันถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ที่ใส่เคนที่ ต่อดำนะครับ ก็เขามาเบิ่งเขามาคุยกันนะครับ เช่นอยู่กับผมตอนนี้ก็เหลืออยู่2ตัวนะครับ2ตัว ตัวนี้เป็นเชน2ตัน5นะครับ เป็นเชนทาดาโน่2ตัน5นะครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็เป็น3ตันนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น3ตัน เป็นยูนิคนะครับเป็นเชนยูนิค3ตันนี่ นะครับ เป็นเชนยูนิค3ตัน นะเบิ่งขั้นนี้กันนะครับ ขั้นนี้เป็น NKR เป็น NKR ตัวนี้ว่างเครื่อง ลอยแรงนะครับ กำลังเก็บงานอยู่
นะ
ว่างเครื่องมาเลยสวัสดีสวัสดีครับ FC ก่อน
ครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายนวชัยบุตรพานมาครับชื่อเล่นชื่อน้องแคนดี้
น้อง
แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวรถ แต่ว่าแจมโบ้กับไม่มีตังค์มันกวนผมล่ะครับ ผมเลยมารีวิวรถ
เป็น NKR ลอยแรงนะครับเป็น NKR ลอยแรง ตัวนี้ว่าง เช่น วางเชน ทาดาโน นะทาดาโนนะครับวางเชนทาดาโน2ตัน3ปอก2ชักนะครับ3ปอก2ชักกำลังเก็บงานนะครับผมเปลี่ยนหัวไหมนะครับ ผมเปลี่ยนหัวไหมหัวเก่ามันผูแห้งโผดสร้างมันสอมอะไร <laughs> สร้างมันป่าอะไรนะครับมันผูแห้งโผดผมก็เลยได้เปลี่ยน หัวไหมนะครับกำลังเก็บงานอยู่ สีเขียนเรียบร้อยแล้ว เป็นกระบะเหล็กทั้งลูกนะครับเป็นกระบะเหล็กทั้งลูก ขึ้นไม้เลยนะครับเป็นกระบะเหล็กทั้งลูกขึ้นไม้เลย คัสซี่ก็งามนะครับคัสซี่สวยเบรกลม วางเคนนะครับ วางเคน เดี๋ยวเก็บงานเสร็จกะ จังมา เบิ่งกันเรื่องในเรื่องของราคานะครับ ให้เก็บงานเสร็จก่อนนะครับ NKR 100แรง วางเคน2 ตันนะครับ3ปอก2ชัก เก็บงานเสร็จค่อยมา ว่ากันในเรื่องของราคานะครับ ไปเบื้องด้านหลังกันนะครับเบื้องด้านหลังกัน ตัวนี้กับตัวเก่านะครับ NKR 130นะครับ เก็บงานก็ใกล้สิเสร็จแล้วนะครับ เก็บงานใกล้จะเสร็จแล้ว NKR 130แรง ดำเกษตรนะครับ NKR 130แรง ดำเกษตรต่อไม่จากทางอูเฮาเลยนะครับ เก็บงานเหลืออีกนิดหน่อยนะครับเหลืออีกนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บงานเสร็จก็ จะมาว่ากันอีกเทียหนึ่งนะครับใน เดี๋ยวมาลง ให้ได้เบิ่งกันอีกนะครับ NKR 130แรงดำเกษตรนะครับ ปี47ดำต่อใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max ดำนะครับ เป็น Isuzu D-Max ดำต่อใหม่เลยนะครับ เก็บงานนำบ่ทัน รถเก็บงานหลายนะครับ Isuzu D-Max ดำ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา ว่ากันในเรื่องของราคาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ รถเหลือบ่ค่อยหลายนะครับเหลือแต่รถเก็บงานช่วงนี้ รถ ที่ พร้อมขายตามสภาพก็ เอามาช่วงหลังๆนี่ก็ออกหมดแล้วนะครับลูกค้ามาจองกันไปหมดแล้วนะครับ 115นะครับ115ที่ได้ลงรีวิวให้ลูกค้าได้เบิ่งกันกะคันนี้กะลูกค้า จังหวัดเลยนะครับ ลูกค้าจังหวัดเลยเพิ่นก็ได้มาวางมัดจำไว้แล้วนะครับ เพิ่นมาวางมัดจำไว้หมู่บ้านนะครับ 115แรง ตัวนี้ก็เป็น4ล้อนะครับตัวถัดมานี่เป็น4ล้อนะครับ เป็น NKR 88แรง เป็น4ล้อนะครับ แต่ก่อนนี่ว่างดำนะครับขั้นนี้แต่ก่อนนี่มันเป็นดำนะครับ รู้สึกว่า ลูกค้าโทรมาบ่ต้องการดำจักคนเลยนะครับผมก็เลย ยกดำออกนะครับ ผมก็เลยยกดำออกก็ ขึ้นกระบะเหล็กใหม่นะครับ ขึ้นกระบะเหล็กใหม่ทั้งลูกเลย ก็เหลือรอเก็บงานสีก่อนนะครับ เก็บงานสีเสร็จกะ จังมาชมกันใหม่ ในตัวนี้นะครับ รถเก็บงานหลายนะครับรถมีแต่รถเก็บงานช่วง ตัวนี้ก็เป็น NPR นะครับ เป็น NPR ว่างเครื่อง110แรงนะครับ เป็น NPR ว่างเครื่อง110แรง รถตัวนี้ ก็ ผมว่าสิปูพื้นเหล็กนะครับผมว่าสิปูพื้นเหล็กแล้วก็ว่าสิให้ สร้างคนเก็บสีนะครับ หรือท่านลูกค้า ท่านใดนะครับ ที่สนใจก็ ไปตามสภาพแบบนี้ก็ จังเขามาเบิ่งเขามาคุยกันนะครับ ราคาแสนนิดนิดแสนกว่าๆนะครับขันตามสภาพนะครับ แต่ขันเก็บงานก็ สิเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ แนวที่ได้เก็บกะ นี่แหละครับผมที่ปูพื้นเหล็กนะครับ ผมที่ปูพื้นเหล็กทับใหม่นะครับ ปูพื้นเหล็กทับใหม่ พวกภายในกะอุปกรณ์ก็ครบหมดอยู่นะครับแต่ว่าบ่ท่านได้เก็บใส่นะครับ ถ้าสร้างมันเฮ็ดบ่ทันอีหลีก็ดีคือได้เก็บอุปกรณ์ใส่แล้วก็ปูพื้นเหล็กขายตามสภาพเลยนะครับ หรือจังใดกะ จังเบิ่งกันอีกเที่ยนึงนะครับ ตัวต่อมานี่ก็เป็น115นะครับเป็น NPR 115แท้นะครับ ลูกค้าเพิ่นก็ได้วางมัดจำไว้แล้วล่ะตั้งแต่กี้ผมใส่คอกนะครับ ตั้งแต่ก่อนนี่ผมใส่คอก แล้วบัดนี้ลูกค้าเพิ่นเอาไปเรียนนักเรียน นะครับเพิ่นก็เลยบอกให้ผมใส่หลังคาให้ก็เลยเดี๋ยวเอาคอกลง เอาหลังคาขึ้นให้เพิ่นนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็วางมัดจำไว้แล้วนะครับ NPR 115แรงตัวนี้รถห้างแท้เลยนะครับ เป็นรถห้างแท้ ลูกค้าเพิ่นได้วางมัดจำแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น NPR 130แรงนะครับ หลุดมัดจำนะครับ NPR 130แรง ตัวนี้ปี50นะครับ NPR 130แรงปี50นะครับ กระบะ ยาว4เมตร30นะครับเป็นตัวกระบะยาว4เมตร30นะครับ เป็นยาง825นะครับเป็นยางง่ายแล้ว เป็นยาง825รถตัวนี้ ถ้าตามสภาพนี้นะครับตามสภาพนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาท สำหรับ NPR 130 แรงปี50ยาว4เมตร30ตัวนี้นะครับ นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น110แรงนะครับผมได้เอาของมามือว่านมือก้อนนะครับ ผมก็ได้เอาของมามือก้อน เราบัดนี้ลูกค้าผมก็ลืมถามเพิ่นนะครับว่าฟ้าเพิ่นอยู่จังหวัดใด เพิ่นก็ได้โอนเงินมาวางมัดจำแล้วนะครับ เพิ่นก็ได้โอนเงินมาวางมัดจำแล้ว ก็ สิได้เก็บสีให้ไหมนะครับ สิได้เก็บสีให้ไหมแล้วก็ขึ้นคอกเหล็กนะครับ เก็บสีให้ไหมขึ้นคอกเหล็กเดิมแห้งครับรถคันนี้เดิมคักอยู่นะครับ มี power แล้วเรียบร้อยนะครับมี power แล้วยางก็ถือว่าดี6เซนอยู่ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับลูกค้าโอนเงินมาวางมัดจำแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่จังหวัดใดนะครับ NKR 110แรง ถ่ายเก็บงานให้ลูกค้านะครับ มาตัวนี้เป็นมิตซูนะครับ เป็นมิตซู ชันเตอร์นะครับ เป็นมิตซูชันเตอร์วางเครน3ตันนะครับ วางเครน3ตัน3ปอก2ชักนะครับ วางเครน3ตัน3ปอก2ชักตัวนี้ก็ล่อเจ็บงานสีนะครับล่อนานจนกระบะเหล็ก ขึ้นสนิมหมดแล้วนะครับ รอเจ็บงานสีนะครับ เหล็กที่ผมเอามาตอนนี้เป็นเหล็กใหม่หมดนะครับเป็นเหล็กใหม่เลยนะครับ รอเจ็บสีนะครับจากรอโดนบ่โดนกับ เบิ่งเอาเองนะครับ จนแดงจนเหล็กไม่แดงนั่นแล้วนะครับตัวนี้ก็รอเจ็บสีเพราะว่าส่วนมากผมสีเลงงานไอ้ ที่ลูกค้ามาว่างมัดจำก่อนนะครับ ลูกค้าว่างมัดจำขั้นใดคือเอาเขาเฮ็ดในมือว่างมัดจำเลยนะครับ มันก็เลยล่าช้าในเรื่อง ของงานสีนะครับเพราะว่างานสีนี่เป็นงานละเอียด มิตซูบิชิชันเตอร์122แรงนะครับ วางเคน ทาดาโน่ 3ปอก2ชักนะครับเดี๋ยวเหตุงานในเก็บงานก่อนจังว่าคุย กันในเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งทุกขั้นเลยล่ะนะครับ คันนี้ก็ Hino FC นะครับ Hino FC ตัวนี้ก็รอเก็บงานคือกันนะครับ ตัวนี้ก็รอเก็บงานเหมือนกัน Hino FC นะครับ วางเคน3ตันครึ่งนะครับ วางเคน3ตันครึ่ง3ปอก2ชักนะครับ วางเคน3ตันครึ่ง3ปอก2ชัก Hino FC นะครับ รอเก็บงานสีคือกันนะครับ มันเป็นงานละเอียดแล้วมันลาสามันสานะครับ มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น Hino FC คือกันเพิ่งเข้ามือนี้เลยนะครับ เพิ่งเข้าวันนี้เลย ล่อล่างล่อนั่นกันมัน ก็ น่าจะขายไปตามสภาพก่อนนะครับขั้นนี้ น่าจะได้ล่างออกแล้วก็ขายไปตามสภาพก่อนเพราะว่าสร้างสีห้องงานหลายแห้งนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน สร้างเป็นเฮ็ดงานลำบากนะครับมันแห้ง ยืดระยะออกไปอีกนะครับ ยืดระยะล่าซ่าออกไปอีกนะครับ หน้าฝนนี่เป็นอุปสรรคของสร้างสีเลยนะครับ เดี๋ยว ให้ผมล้างก่อนนะครับ Hino FC คันนี้สงสัย สิไปตามสภาพนะครับ วางเคนใหญ่เลย เคนใหญ่เลยนะครับ ด้าน วัสดุนะครับ เป็นเช่นบูมใหญ่นะครับ รถใส่งานอยู่สูมือเลยครับนี่ รถใช้งานอยู่ทุกวัน เดี๋ยวให้ล้างก่อนนะครับล้างแล้วก็เดี๋ยวสิมาลง ให้เบิ่งแล้วก็ จังสิมาบอกในเรื่องของราคานะครับ คลิปหน้า น่าจะลงคันนี้แหละนะครับ คลิปหน้า มาเบิ่งคันสุดท้ายนะครับ คันสุดท้ายเป็น NKR 130 แรงนะครับ NKR 130 แรงตัวนี้ก็รอเจ็บเหลือเจ็บสีหัวนะครับ เหลือเจ็บสีหัว ขึ้นคอกนะครับ รถตัวนี้ผมเคยลงไว้อยู่ 320,000 ตอนนั้นนะครับตอนที่ว่าท่านเฮ็ดสี 320,000 บาทนะครับ ตอนนั้นยังว่าท่านเฮ็ดสีนะครับ ตอนนี้ผมบอกเขามาเก็บงานแล้ว คัสซี่งามคักนะครับ คัสซี่สวยสุดยอดเลยนะครับในเรื่องของคัสซี่ งามคักนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับนี่คือรถที่อยู่อู่เฮานะครับ ส่วนมากมีแต่รถล้อเก็บงานนะครับหมู่หนึงก็อยู่สวนนะครับหมู่อยู่สวนก็เหลือแต่หมู่ เก่าที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับ นี่คือรถทั้งหมด ของอู่เฮานะครับ เดี๋ยวเก็บงานเสร็จตัวใดเก็บงานเสร็จผมก็สิทยอยเอาออกมา รีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับ กา ฝากไว้น้ำเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ด ทางเพจนะครับทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ กับทาง YouTube นะครับทาง YouTube ช่อง ซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ช่องซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ด สำหรับทาง YouTube นะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สุดท้ายผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ พร้อมทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ